ตำตอนไหนเนี่ย ตอนบ่าย เบิง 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 ตำเองจ้า ตำเอง เกี๊ยวจ้า โอ้ย ส้มตำบ้านๆ อร่อย แซ่บ แซ่บ วันนี้ไปทำธุระข้างนอกมาค่ะ เพิ่งจะได้กินข้าว ประมาณจะได้กินข้าวเจ้า ไปตังนอกมาเจ้าวันนี้ มา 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 มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นเจ้า กิ๋นตำส้ม ข้าว ตำส้ม ตำส้ม กับบักเขือ กรอบเหมาะลำ กุ้ยเจ้า เกี๊ยว เกี๊ยวให้แน่นๆ จ้ะ เกี๊ยวให้แน่นๆ เดี๋ยวกัดให้ดูนะ ก้อยเจ้า แน่นๆ ส้มตำใส่ปูอัดเจ้า เดี๋ยวข้าวเตย เดี๋ยวมันจะเจ็บต๊อง กิ๋นกับตำส้ม ต๊องไส้ยิ่งบ่ดี วันพูกหวยออกแล้ว ใผมีเลขอย่างเด็ดๆ ดังๆ บอกกั๋นเลยเต๊อะเน่อ พิมพ์อยู่ใต้ พิมพ์มา ส่งมาในใต้ข้อความเน่อ วันพูกจะไปซื้อ ใผจะเป๋นเศรษฐีเนาะ 12 ล้านพรุ่งนี้ มะเขือเจ้า มา อร่อย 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 แซ่บ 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 เนาะ เกี๊ยว เกี๊ยวแน่นๆ กรอบ ยำ ยำ ฝนกำลังจะตกเจ้า ฝนกำลังจะตก ฟ้ากำลังจะร้อง ปูอัด ปูอัดหวานหวาน ผักกรอบกรอบ เฮ้ย ตำส้มก็ลำเจ้า เผ็ด สะใจ๋ กิ๋นตำส้มกิ๋นบ่เผ็ด ก็บ่ได้กิ๋น มันได้กิ๋นตำส้มเนาะ มันก้อยมือ มันก็ส้ม โอ้ย กัดเจ้า โอเคเจ้า ยังใดก็ฝากติดตามกั๋นตวยเนาะ น้องน้ำตาลชาแนลเนาะ ช่องน้องน้ำตาลชาแนลเนาะ แล้วก็เพจน้องน้ำตาลชาแนลเนาะ เข้าไปแล้วก็กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์หื้อกั๋นตวยเน่อ แล้วก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องน้ำตาลตวยเนาะ ยังใดก็แค่นี้ก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ฝนจะตกแล้ว